สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอ้ย ลมแฮงค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆ มาฝากมาต้อนเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะพี่น้องเด้อ เจ้าแรกค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็บ่ทำให้ผิดหวังเนาะ เข้า 1881 เด้อค่ะ สำหรับมิสเตอร์บอลค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ๋า มิสเตอร์บอลนี่ งวดที่แล้วนี่เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าบน 1881 งวดนี้ก็ให้มา ตัวเน้นตัวเด็ดเพิ่นก็สิขีดเส้นใต้สองเส้นไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 69 กับ 09 เลขสามตัวก็มี 386 396 แล้วก็ 306 เลขหลักร้อยเพิ่นสิมี 4 กับ 3 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 486 496 แล้วก็ 406 เลขสองตัวก็ 86 96 06 ตัวรองก็ 84 85 94 95 แล้วก็ 97 นะคะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ขอบคุณมิสเตอร์บอลนะคะเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม ได้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 ปี 67 นะคะพี่น้องเด้อ หลังจากที่เที่ยวสงกรานต์มาแล้วก็อย่าลืมซื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปเที่ยวเล่นสงกรานต์มาแล้วก็จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นอาจารย์หงส์ทองงวดเก่าเด้อค่ะ อันนี้งวดเก่าเข้าสามตัวตรงๆ แล้วก็เข้าสองตัวตรงนำค่ะพี่น้องค่ะ เลขหางเดียวซื้อตัดกลับไปกลับมา อันนี้เป็นงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 ปี 67 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เด่น 0 0 เลข 0 นี่ก็เป็นตัวเด่นของเพิ่น สามตัวเพิ่นให้หางเดียวมาก็ 206 02 20 06 60 อย่าลืม 2662 นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันก็บ่แน่กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ออกแล้วอาจจะออกอีกก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์หงส์ทองนี่ให้เด่น 0 ให้มาหางเดียว 02 20 06 60 206 สำหรับเลขสามตัวสามที่นั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์หงส์ทองนำ ต่อไปเป็นของอาจารย์แอดวิษณุเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เลขหางเดียวคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์แอดวิษณุนี่ก็เข้าดูเข้าบ่อยคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าประมาทเด้อค่ะ เลขของเพิ่นให้ 592 52 92 แล้วก็ 95 ลมแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ลมแรงมากๆ เลย สำหรับงวดประจำวันที่ 16 โอ้ย ลมแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเสียงยายวันบ่ดัง เสียงบ่ชัดก็ขอโทษไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะพี่น้องค่ะ